เป็นพ่อเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในอดีตนะครับ ครับลานตรงนี้เป็นลานที่ขายกาแฟนะครับ เขาจะขาย ช่วงเย็นนะครับ ถึงค่ำครับผม ช่วงเย็นนี้เขาจะมาดับร้าน แต่ตรงนี้จะเป็นขายกาแฟทั้งหมดเลยครับ มีโต๊ะมีอะไรคนมานั่งกินกันมากนะครับ ช่วงเย็นได้บรรยากาศนะครับผม ใครจะมา นั่งกินช่วงเย็นก็มานะครับ ได้บรรยากาศอย่างมากครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนี้เป็นร้านกาแฟมากนะครับ วัยรุ่นจะมากินกันมาก นี่เป็นกำแพงเก่าจังหวัดนครศรีธรรมราชรอบนอกนะครับ กำแพงเมืองเก่าด้านนอกนะครับ ครับและก่อนตรงนี้นะครับเป็นกำแพงเมืองเก่านะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สถานที่ตรงนี้คือส่วนมากเขาจะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวเขาจะมาถ่ายรูปกันนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ เป็นกำแพงเมืองเก่าที่เป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นด่านหน้าเมือง ครับนี่เป็นรอบนอก ของกำแพงนะครับ ครับ ทางด้านนู้นก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับทางด้านทาง ทางโน้น ครับตรงนี้จะเป็นร้านขายกาแฟที่ผมมากินทุกหัวเช้าครับผม กำแพงเมืองเก่า อยู่ติดกับเรือนจำเก่านะครับตอนนี้ย้ายไปแล้ว ย้ายไปอยู่ที่นาพุนะครับเรือนจำเก่าตรงนี้จะเป็นเรือนจำเก่านะครับ หอคอยเรือนจำเก่า เรือนจำเก่านี้จะอยู่ในตัวกลางเมืองเลยนะครับ แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่นาพุแล้ว ครับแต่ แต่แถวนี้ครับทหารเดือนสิบเขาก็จะมากางเต็นท์จัดจัดงานด้วยนะครับ วันลอยกระทงก็จะมาจัดแถวนี้นะครับ เป็นที่ให้ประชาชนมาลอยกระทงกันนะครับ นี่เป็นบริเวณของกำแพงเมืองเก่านะครับ อยู่ติดกับหน้าเมือง นะครับ ทางโน้นจะเป็นหน้าเมืองนะครับ จุดนี้จะมีงานนาน ครับเช่นงานเดือนสิบเลยก็จะมากางเต็นท์นะครับตลอดไปถึง สุดโน้นนะครับกางเต็นท์ งานเดือนสิบ มีหลายจุดนะครับที่ทุ่งทราชด้วยนะครับงานเดือนสิบ ครับ สะพานนี้จะเชื่อมโยงไปถึงหน้าเมืองนะครับ นู่นจะเป็น ห้องสมุดประชาชนนะครับ ศูนย์เรียนรู้ รอบ กำแพงเมืองเก่านะครับ ครับ ตรงโน้นก็เป็นเรือนจำเก่า นะครับเรือนจำเก่าทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพื้นที่สร้างเป็นสวนสาธารณะนะครับ ช่วงเย็นนู้นจะให้คนมานั่งพักผ่อนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้างหลัง ศรีธรรมโศกนะครับ ตรงนั้นก็เวลามีงาน เทศกาลมหาสงกรานต์นะครับเขาจะจัดงานตรงนั้นนะครับเป็นที่แห่นางดาน โลสิงช้าสวรรค์นะครับ ครับจุดนี้ งานลอยกระทงนะครับเขาจะมาจัดที่จุดนี้นะครับเพื่อให้ประชาชนได้มาลอยนะครับ ครับผมลานตรงนั้นจะเป็นที่จัด แห่นางดานนะครับ วันมหาสงกรานต์นะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เสานั้นจะเป็นเสาโลสิงช้าสวรรค์นะครับ แถวนี้ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านทางโน้นจะข้าม ถนนไปนะครับ จะมีกำแพงเมืองเก่าอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตรงโน้นจะเป็นเสาชิงช้านะครับ ที่เทศกาลสงกรานต์นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูทางโน้นกันเลยครับ ข้ามถนนไปจะมีกำแพงอีกด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนู่นครับ จุดนู้นเลยครับผม ครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะข้ามไปดูเลยนะครับผม ตรงโน้นจะเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับ ของเทศบาลนะครับ หลังสี ส้มนะครับ เป็นโรงเรียนเทศบาลนานาชาตินะครับ ตรงนี้จะเป็นคลองหน้าเมืองนะครับ นั่นคือจุดที่ว่าเราเดินมานะครับ ที่ข้ามถนนมานะครับ เป็นกำแพง ที่อยู่ติดกับ เรือนจำเก่านะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเรือนจำเก่าแล้วนะครับ เป็นด้านหน้าของกำแพงเมืองเก่านะครับ แถวนี้และก่อนข้างในนี้เป็นเรือนจำเก่าที่ ไว้นักโทษนะครับ แต่ตอนนี้เขาย้ายไปที่นาพุแล้วนะครับ กลายเป็นสถานที่ สาธารณะให้คนมาออกกำลังกายนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ และเป็นที่จัดงานมหาสงกรานต์ด้วย แห่นางสงกรานต์จะมาอยู่ที่นี่นะครับ และจะละเล่น เสาชิงช้านะครับ ที่เทศกาลงานสงกรานต์นะครับ นู่นครับผม เสาชิงช้า นั่นลาน เวทีนะครับ ของเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับเขาจะจัดกันตรงนี้ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะมีงาน ของกินนะครับ ในช่วงเทศกาลนะครับ แห่ผ้าขึ้นธาตุก็จัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้า ศรีธรรมโศกราชนะครับ เป็นพ่อเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในอดีตนะครับ เป็นที่ที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ นี่เป็นบริเวณรอบๆของเรือนจำเก่านะครับ ที่ตั้งของกำแพงเมืองเก่าด้วยนะครับ จุดโน้นที่ผมไปถ่าย เมื่อกี้นะครับที่ข้าม ข้ามถนนไปอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะกำแพงเมืองเก่านู้ยาวไปถึงนู้นนะครับยาวไปถึงนู้นไปทางนี้ด้วยนะครับยาวไปถึงนู้น ครับอีกทางหนึ่งถนนอีกทางหนึ่งครับที่ผมไปเมื่อกี้ เวทีที่จัดงานมหาสงกรานต์นะครับและงานอื่นๆนะครับแห่ผ้าขึ้นธาตุด้วยครับผม อ๋อแล้วก็งาน ลอยกระทงด้วยครับ ประกวดนางนพมาศนะครับผมลอยกระทง เต็นท์ อาหารตรงนั้นจะอยู่แต่นั้นนะครับเต็นท์ต่างๆนะครับที่มีงานเขาจะกางเต็นท์อยู่แถวนู้นนะครับ ทางนู้นจะเป็นทางเข้าหน้าเรือนจำนะครับผม ตรงนี้จะเป็นหอคอยนะครับที่ไว้ก็ ดูแลนักโทษนะครับ ที่เป็นเรือนจำเก่านะครับที่ ที่ผ่านมานะครับผม เป็นหอคอยนะครับ ครับผมครับ ตรงนั้นที่ขาวๆนั้นจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับผมจะเข้าไปถ่ายทำให้ดูข้างในนะครับ ว่าความสวยงามของศาลหลักเมืองนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เป็นศาลหลักเมืองของ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นที่เคารพบูชาของบุคคลทั่วไปของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับว่าความสวยงามข้างในนั้น จะสวยงามอย่างไรนะครับ โอกาสหน้าผมจะเข้าไปถ่ายทำให้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมคลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆมาให้รับชมอีกนะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ